อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กลับมาอาจจุดไฟเก่าไทย กัมพูชา นักวิเคราะห์หวั่นการคืนสู่สังเวียนการเมืองของอดีตนายกจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกครั้ง จริงหรือ สถานการณ์การเมืองไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อและการกลับมาของบุคคลสำคัญอย่างอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาด้วย นักวิเคราะห์กัมพูชาแสดงความกังวลอย่างชัดเจนว่าการหวนคืนสู่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ของนายอภิสิทธิ์อาจเป็นชนวนเหตุให้เกิดความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาขึ้นมาอีกครั้งประเด็นนี้ถูกนำเสนออย่างกว้างขวางในสื่อกัมพูชารวมถึงเว็บไซต์คแมไทม์ นายปาจันเดินประธานสถาบันเพื่อประชาธิปไตยกัมพูชาออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการกลับมาของนายอภิสิทธิ์อาจเป็นสัญญาณเตือนให้กัมพูชาเตรียมพร้อมรับมือนโยบายต่างประเทศที่อาจคล้ายคลึงกับช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่คือจุดที่น่าสนใจนายจันเริญกล่าวถึงเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในช่วงที่นายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีและเตือนว่าสถานการณ์อาจกลับไปเป็นเช่นนั้นอีกหากผู้นำไทยใช้ประเด็นชายแดนปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อหวังผลทางการเมือง ตราบใดที่ผู้นำทางการเมืองใช้ความขัดแย้งเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างคะแนนนิยมสถานการณ์ก็จะยังคงตึงเครียดและอาจเลวร้ายลงกว่าเดิมนายจันเริญกล่าว แต่นี่เป็นเพียงมุมมองเดียวนายทองเมงดาวิทนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์และอาจารย์จากสถาบันนโยบายสาธารณะและการระหว่างประเทศศึกษาให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าการตัดสินใจกลับเข้าสู่การเมืองของนายอภิสิทธิ์และการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในปีหน้าบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาจะกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง นายเมงดาวิทกล่าวว่าแนวโน้มข้อตกลงสันติภาพในอนาคตดูเหมือนจะไม่แน่นอน ท่ามกลางความแตกแยกทางการเมืองในประเทศไทยและข้อพิพาทชายแดนที่ยังคงคุกรุ่น เขายังเสริมอีกว่าการที่ประเทศไทยขาดผู้นำที่เข้มแข็งทำให้ประชาชนไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อรัฐบาลไม่สามารถจัดการกับปัญหาชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพซ้ำเติมด้วยสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่ถดถอย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามนายเมงดาวิทเน้นย้ำว่าหากพรรคของนายอภิสิทธิ์ชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าทั้งไทยและกัมพูชาจะต้องให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันโดยการสร้างปฏิสัมพันธ์ใหม่ๆส่งเสริมความร่วมมือด้านชายแดนและความมั่นคงให้เข้มแข็งขึ้นรวมถึงเสริมสร้างความสัมพันธ์ในระดับประชาชน นายจันเริญทิ้งท้ายว่าการกลับมาของนายอภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นเพียงบททดสอบของการเมืองไทยเท่านั้นแต่ยังเป็นบททดสอบของเสถียรภาพในความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาด้วยซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของภูมิทัศน์ทางการเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงผู้นำที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภายในประเทศ ประเด็นนี้จุดประกายความคิดเห็นที่หลากหลายอย่างแน่นอนคุณคิดว่าการกลับมาของนายอภิสิทธิ์จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในทิศทางใดคุณเห็นด้วยหรือไม่ที่ผู้นำทางการเมืองอาจใช้ประเด็นชายแดนเพื่อสร้างความนิยมมาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย